เคยรู้สึกไหมว่าหัวมันวุ่นวายเหมือนลิงแก้แห คิดฟุ้งซ่านจมอยู่กับอดีต กังวลกับอนาคต จนแทบจะหาทางออกไม่เจอ เรื่องมันมีอยู่ว่าในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทิวเขา มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อฮีโร่ ฮีโร่เนี่ยขึ้นชื่อเลือชาเรื่องความคิดที่ไม่เคยอยู่นิ่ง คิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลา จนชีวิตไม่มีความสงบสุขเลยสักนิด วันหนึ่งฮีโร่ได้ยินเรื่องราวของปรมาจารย์เซนผู้เลื่องชื่อ ซึ่งอาศัยอยู่บนยอดเขาที่แสนไกล ว่ากันว่าท่านมีเคล็ดลับในการค้นพบความสงบภายใน ด้วยความอยากรู้ฮีโร่จึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อแสวงหาปัญญาจากท่านปรมาจารย์ หลังจากเดินทางอย่างยากลำบากหลายวัน ในที่สุดฮีโร่ก็ขึ้นไปถึงยอดเขา เขาพบปรมาจารย์เซนนั่งอย่างสงบ ดวงตาปิดสนิทอยู่ในสมาธิลึกซึ้ง ฮีโร่เข้าไปหาท่านปรมาจารย์ และโค้งคำนับด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ ฮีโร่กล่าว ข้ามาเพื่อขอคำแนะนำ จิตใจข้ากระสับกระส่าย และข้าปรารถนาความสงบภายใน ท่านโปรดสอนข้า ข้าจะทำอย่างไรจึงจะทำให้จิตใจว่างเปล่าได้ ปรมาจารย์เซนลืมตาขึ้นและมองฮีโร่ด้วยรอยยิ้มที่สงบ ทำให้จิตใจว่างเปล่า เอาล่ะ ข้าจะสอนเจ้า ท่านตอบ ปรมาจารย์พาฮีโร่ไปยังลานเล็กๆ ที่ประดับประดาด้วยสวนสวยงาม ตรงกลางลานมีอ่างหินขนาดใหญ่วางอยู่ เต็มไปด้วยน้ำ ฮีโร่มองดูปรมาจารย์ตักน้ำจากอ่างด้วยกระบวย แล้วเทน้ำลงในชามใบเล็กที่ว่างเปล่า ทีนี้ฮีโร่ปรมาจารย์กล่าว งานของเจ้าคือทำให้อ่างว่างเปล่า เจ้าจะต้องถ่ายน้ำทั้งหมดจากอ่างลงในชามใบเล็ก โดยไม่ทำน้ำหกแม้แต่หยดเดียว ฮีโร่มองงานแม่หน้าและรู้สึกงุนงง เขาจะสามารถถ่ายน้ำทั้งหมดจากอ่างลงในชามใบเล็กได้อย่างไร ถึงอย่างนั้นเขาก็ตอบรับความท้าทายและเริ่มตักน้ำจากอ่าง เป็นเวลาหลายชั่วโมงที่ฮีโร่ตักและเทน้ำอย่างขยันขันแข็ง แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน อ่างก็ยังคงเต็มไปด้วยน้ำ ความหงุดหงิดเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจ และจิตใจของเขาก็ยิ่งกระสับกระส่าย ปรมาจารย์เซนสังเกตการต่อสู้ของฮีโร่ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ท่านเดินเข้าไปและวางมือบนไหล่ของฮีโร่อย่างอ่อนโยน ฮีโร่ศิษย์รักของข้า ปรมาจารย์กล่าวอย่างนุ่มนวล เจ้าพยายามอย่างหนักที่จะทำให้อ่างว่างเปล่า แต่เจ้ากลับลืมขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดไป ในการทำให้อ่างว่างเปล่า เจ้าต้องทำให้จิตใจของเจ้าว่างเปล่าเสียก่อน ฮีโร่มองไปที่ปรมาจารย์ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ท่านอาจารย์ ข้าจะทำอย่างไรจึงจะทำให้จิตใจว่างเปล่าได้ ปรมาจารย์ยิ้มอย่างอบอุ่น ปล่อยวางความกังวล ความกลัวและความผูกพันของเจ้า ท่านกล่าว อยู่กับงานที่อยู่ตรงหน้า จงอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วทุกอย่างจะตามมาเอง ฮีโร่สูดหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยวางความหงุดหงิด เขาหยุดพยายามอย่างหนักที่จะทำให้อ่างว่างเปล่า แต่หันมาจดจ่ออยู่กับการตักน้ำแต่ละครั้ง ลิ้มรสเสียงและความรู้สึกของมัน ค่อยๆเขาเข้าสู่สภาวะที่จิตใจปลอดโปร่ง การเคลื่อนไหวของเขาเป็นไปอย่างง่ายดาย เมื่อฮีโร่ทำให้จิตใจว่างเปล่า ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น